One, two, three, come on!
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับพร้อมกับ รูบิก Magnetic Magic Cube นะครับก็แล้วแต่จะเรียกภาษาไทยก็เป็นรูบิคเปลี่ยนรูปร่างหรือรูบิคเปลี่ยนรูปทรงก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไง ผมจะมาสอน รูปพื้นฐานนะครับ ยังไม่ประกอบกันนะแต่ละลูกทำแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยว มาดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูก่อนว่ารูปมันเป็นยังไงนะครับรูปทรงมันเป็นยังไงรูปทรงของรูบิกนี่ จะเป็นการ พอเราเอาออกมาแล้วมันก็พับได้นะครับพับได้นะ แล้วแต่เราจะทำนะแต่ว่าถ้าเราทำมั่วอย่างนี้ไม่มีหลักการมันก็จะ เล่นยากหน่อย เดี๋ยวเรามา ดูว่ารูปแบบพื้นฐานที่ผมลองทำแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูก่อน นะ ก่อนอื่น นะครับพอเราซื้อมามันก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์นี่อย่างนี้เขาเรียกลูกบาศก์ ด้านกว้างด้านยาวด้านสูงเท่ากันนะครับ มาดูอันแรกก่อนอันแรกนะครับจะทำให้มันเป็นรูปดาวนะครับหลักการก็คือตรงนี้มันจะมีตัว ที่มันปลายแหลมมาประกอบเนี่ยมาหากันอยู่นะครับนี่ตรงนี้ วิธีการทำนะครับมันจะมีสองด้านด้านนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาทำดาวยังไงเขาเรียกดาวนะครับ อันดับแรกดาวก็คือให้เรากางตรงนี้ออกนะครับนี่กางออก กางออกทั้ง3มุมเลยครับนี่ดึงออก นะครับ อันนี้อันแรกครับเป็นรูปดาว เดี๋ยวยังไม่สอนเอาไปประกอบกับอันอื่นนะนี่ดาวนะครับอันแรกครับ นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองก็จะเป็น เริ่มจากดาวก่อนนะครับ อันนี้แบบที่สองนะครับคือกางให้มันเป็นรูปดาวนะครับ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วตรงสีแดงๆเนี่ยผมเอาแบบที่มีสีมานะตรงสีแดงๆอ่ะเราจะไม่ทำมันเราจะมาทำสีนี้ครับที่มันลายๆ หักขึ้นมาก็ คือกางมันหน่อยนี่ หักด้านนี้ขึ้น นะหักด้านนี้ขึ้น ก็ ด้านนี้สามอันครับไอ้สีแดงนี่แล้วเราก็เอาสีแดงๆมารวมกัน อันนี้แบบที่สองครับ แบบที่สองมาดูอีกด้านหนึ่งนี่แบบที่สอง เริ่มจากดาวนะครับ เอาทีนี้มาดู ต่อไปแบบที่สามนะครับ จะทำเป็นรูป12เหลี่ยมนะครับผมนับแล้ว12เหลี่ยมก็เริ่มจากการเริ่มต้น จากดาวครับ กางตรงนี้ออกครับ ปึ๊บ เมื่อได้ดาวแล้วทำแบบที่2คือหักตรงนี้เข้า หักขึ้นมาหักขึ้นมาหักขึ้นมา แล้วก็รวม3อันนี้เข้ามาหากันประมาณนี้ นี่แบบที่2แล้วจากแบบที่2เราจะเป็นแบบที่3ก็คือ เราจะเอายอดตรงนี้ครับ พลิกไปด้าน ดันไปด้านนะครับดันไปด้านตรงข้ามกับตัวเรา แล้วก็ รวม อันนี้คือแบบที่3จะเป็น12เหลี่ยม นะครับ12ด้านนี้2นะด้านหน้าเราอีก3เอ้ย ใช่ไหม ด้านข้าง6ด้าน3หลัง3 12เหลี่ยม ต่อไป ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม3แบบแล้วนะครับ ต่อไปแบบที่4นะครับ กลางออกเหมือนเดิมครับ กลางเป็นรูปดาว แล้วก็หักตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แบบที่2ดันตรงกลาง แบบที่3แล้วก็ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บให้เราดึง กลางมันออกดึงออก มันจะเป็นแบบนี้ ไปดูอีกด้าน แล้วก็รวม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเรามีลูกเดียวเราก็จะเล่นประมาณนี้แล้วก็แถมให้อีก เดี๋ยวนะครับ พอปุ๊บ กลางออก เข้ามา ดึง ด้านเราเอายอดนะครับอันนึงอยู่ล่างอันนึงอยู่ขวาอันนึงอยู่ซ้ายก็ดึงขวา ดึงซ้ายดึงซ้ายดึงขวาสิ ออกมา เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะครับ กลางตรงนี้ออกครับสลับไปด้านนั้น เล่นได้ครับไม่มีตายตัวว่าเราจะทำเป็นแบบไหนครับก็สลับไป มันก็จะมี ลูกบาศก์นะครับขอเรียกลูกบาศก์แล้วกันลูกบาศก์จะมีอยู่2แบบนะครับแบบที่มันเป็นสีล้วน ก็ไม่เชิงสีล้วนก็คือมีสีเดียว อย่างเงี้ยสีเขียว อย่างเงี้ยตรงนี้จะเล่นยากครับมองยาก อย่างเงี้ย กับ หนึ่งลูกมีสามลาย อันนี้มีลายเดียว อันนี้สีม่วง ตรงนี้จะดูยากหน่อย ก็ จะประมาณนี้ครับก็เล่นไปเล่นไปครับอยากให้เป็นรูปแบบไหนก็เล่นไป ทีนี้เรามาดูวิธีเก็บ สมมติว่าเราทำให้มันเป็นดาว อย่างเงี้ยครับวิธีเก็บรวบ3อันบนขึ้นมาดัน3อันล่างลงไปอย่างเงี้ย ชิป นี่วิธีเก็บ รวบ ถ้ารวบแล้วมันเป็นอย่างนี้เราอยากพลิกเฉพาะตัวนี้ พลิกมาเลยไม่ได้ครับ มันฝืนเราก็กางตัวนี้ออก กางตัวนี้ นิดนึงนะครับแล้วก็พลิก ได้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้การเล่นรูบิก Magnatic Magic Cube นะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมาลองทำแบบที่มันประกอบกันให้ดูนะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระ ขอความกรุณากดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับการเล่น Magnatic Magic Cube นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย